สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สายตรวจระวังภัยคืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ คืนนี้อยู่กับคุณเสกชัยศิริบุญและผมสุชาติมั่นรักคงครับ สวัสดีครับคุณเสกชัยครับ
สวัสดีครับคุณอุชาติสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับแต่ว่าทางรายการสายตรวจระวังภัยก็ไม่หยุดนะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีเรื่องราวข่าวคราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบวันมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
ครับ ครับ ครับผมอยากให้มีวันหยุดหลายๆวันคุณเสกชัยขับรถขับรามาตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้
ครับ
โล่งโปร่งใสเลยนะฮะไปตรงจุดไหนอย่างไรนะครับผมไม่จอดริมทางนะฮะเพราะว่ากลัวเขาไปยกรถของผม
ครับ ครับ
เพราะไม่เช่นนั้นคงจะต้องมีทั้งค่าปรับค่ายกค่ารักษาเบื้องต้น หนึ่งพันสองร้อย บาท
ครับ
อ่ะก่อนที่จะไปข่าวคราวที่เกิดขึ้นในรอบวันวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีรายงานข่าวด่วนมาคุณเสกชัยนะครับบอกว่ารถนะประสบอุบัติเหตุอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับตอนนี้ทีมงานมีการตรวจสอบอยู่ว่า
ครับ
เบื้องต้นนะฮะมีรายงานบอกว่าเป็นรถคณะผ้าป่าจากจังหวัดพะเยานะครับจากจังหวัดลำปางนะครับไปทอดผ้าป่าอยู่ที่จังหวัดพะเยาในช่วงขากลับ
ครับ
ประสบอุบัติเหตุนะครับเบื้องต้นบอกว่ามีรายงานผู้เสียชีวิต ยี่สิบ รายเลยนะฮะ
ยี่สิบรายในเบื้องต้นนะ
โอ้โหนี่น่ากลัวนะฮะ
ครับแต่ว่าตอนนี้คือทีมงานกำลังประสานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะฮะเพื่อที่จะมานำมารายงานกับท่านผู้ชมได้รับชมซึ่งเพิ่งเกิดเหตุในช่วง
ครับ ครับ ครับครับ
เย็นๆที่ผ่านมานี่เอง
เมื่อสักครู่ในทางโซเชียลบอกว่าเกิดอุบัติเหตุนะฮะเป็นรถบัสของคณะ
ครับ
ทอดผ้าป่านะครับเทศบาลตำบลชมพูสารพีนะฮะประสบอุบัติเหตุบริเวณน้ำตกทานทองถนนวางเหนือพะเยามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะครับและเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถช่วยเหลือมาได้แล้วเบื้องต้นเนี่ยห้ารายแต่ว่าก็มีรายงานบอกยี่สิบรายน่าจะเสียชีวิต
ครับ ครับ
นะครับสักครู่ฮะเดี๋ยวถ้าสามารถติดต่อกับทีมกู้ภัยหรือผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ที่จังหวัดพะเยายังไม่แน่ใจว่าอุบัติเหตุนี้เกิดที่จังหวัดลำปางหรือว่าที่จังหวัดพะเยานะฮะเพราะว่ามีรายงานตอนนี้สับสนพอสมควรแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุแน่นะครับภาพที่
ครับ ครับนี่คือภาพภาพที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคุณสุชาติที่ทาง
ครับ
ทีมข่าวในพื้นที่ส่งมาในเบื้องต้น
ครับเขาบอกว่าเป็นจุดที่เปลี่ยวมืดมากไม่มีแสงไฟและสัญญาณโทรศัพท์เลยซึ่งผู้ผู้สื่อข่าว
ครับ
Komchadluek tv ประจำอยู่ที่ในพื้นที่นะครับบอกว่าจะรายงานมาแต่ยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะครับอันนี้ต้องติดตามรายการสายตรวจระวังภัยอย่างใกล้ชิดว่าใครบ้างนะครับที่ที่ไปกับคณะผ้าป่าชุดนี้เอาวันนี้มีข่าวสารเยอะฮะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
โดยเฉพาะยาเสพติดส่วนที่จังหวัดเลยนะครับเป็นเจ้าของบ้านทนไม่ไหวแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าขโมยเนี่ยขึ้นบ้านไปเหมือนกับบ้านเขาเนี่ยเป็นสวนสนุกเลยฮะ เข้าไปหรือค้นเข้าไปเต้นแรงเต้นกานะฮะท้ายที่สุดทรัพย์สินโดยเฉพาะสร้อยคอทองคำหรือว่าที่เป็นเงินทองนะฮะ เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่แต่งยี่สิบปี
ครับ
คนร้ายเอาไปเกลี้ยง ไม่พอใจเข้ามา สามสี่ รอบ ตำรวจที่จังหวัดเลยบอกยังจับไม่ได้ นะยังจับไม่ได้นะครับเออเริ่มต้นด้วยยาเสพติดกันก่อนฮะคุณเสกชัย
ครับยาเสพติดที่จังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหมถ้าหากพูดถึงชุดปราบปรามยาเสพติดที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่คือต้องต้องชื่นชมเลยคุณสุชาติเพราะว่ามีมีมาตรการในการกวดจับแล้วก็ไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดไม่ว่าทั้งรายเล็กเลยหรือรายใหญ่นะ
ครับ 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 ครับ
ดุเดือดเผ็ดมันตลอดแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถที่จะคลี่คลายในหลายๆคดีได้แล้วก็จับกุมผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้หลายรายนะครับ
ครับในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราต้องบอกว่าชุดปราบปรามยาเสพติดมีฝีมือมากทีเดียวนะครับแต่ว่าชุมชนแห่งหนึ่งนะที่คุณเสกชัยที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราไม่สามารถที่จะกวาดล้างได้ชุมชนหลอดวังกุ้ง
ครับ ครับ
เคยมีโอกาสได้ไปจัดรายการโรงพักระวังภัยนะครับไปพูดกับหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราพันตำรวจโทชัยพจน์พ่วงแพรนะครับก็แสดงความเป็นห่วงแต่ว่าหลังจากที่มีนโยบายจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะครับเรื่องของชุมชนหลอดวางกุ้งก็เลยมีการ จะในเรื่องของการนโยบแนวทางในการปราบปรามใหม่นะครับโดยที่เข้าไปชุมชนแล้วก็ไปไปจับผู้เสพ
ครับ
ซัดทอดจนกระทั่งผู้ขายเอเย่นนะไปดูบางช่วงบางตอนนะครับที่ชุดปราบปรามยาเสพติดภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราไล่ล่าติดตามจับกุมครับ
ของทิ้งไว้ไหนเร็วๆไม่ไหวก็ไม่ไหว
ของทิ้งไว้ไหนนนท์
ไป
ได้ตัวไหม
เฮ้ยเร็วไปไป ไปแล้วไปจะไหน ไหน
กูยิงนี่ยิงขู่ไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนตัวมันอยู่ไหน กูกูดูกูดูกูนี่
ไอ้นนท์
มานี่
ข้ามาเร็วๆข้ามาดีๆ
มามา ไอ้นนท์ ของของมึงทิ้งตรงไหนเกียร์ ฮะ
ของทิ้งไว้ไหนเร็วๆไม่ไหวก็ไม่ไหว
มิสู กวบเลยมิสู
เฮ้ย เฮ้ย ของของอยู่ที่บ้านเท่าไหร่
อันนี้ผมไม่รู้ครับผมเอามาจากเขาอีกที
ไปล็อกเลยล็อกเลยไปไหนอ่ะ
มาที่นี่
เดี๋ยวนะเจ๊ใส่นี่ ซื้อยาบ้า ตำรวจตำรวจน้องตำรวจ ไม่เอา
น้ำมันท่วมครับ ไหน
มาดิ
ยัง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 
ให้ดูยังมานะนี่
เปิดไฟนี่เปิดไฟนี่น้อย
เออยังยังไม่ใช่ไม่ใช่
ปึ๊บ เหลือแค่นี้
เฮ้ยเฮ้ยอาอาอาปากเลย
ครับผม
อาปาก
ขึ้นไปเหยียดขามา
ไปดูเอาของที่เหลือมา
เออได้ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อทองผู้ผาครับ
ฮะ
ชื่อทองผู้ผาครับ
เฮ้ยแขนเป็นไร
กูมีรถล้มมาครับ
กูมีประจำอยู่มึงชื่ออะไร เงาดี
ผมครับ
อะไร
มาชิดครับ
มึงชื่ออะไร
มาชิดครับ
ชื่อเล่นอ่ะ
นี่ดูเป็นปีก็ไม่หมดนะเนี่ย
ต้องมีงานแน่ เดินไปบ้าน
เนี่ย
ซื้อเสพอ่ะ
โหกำลังเก็บร้านจะเสร็จเนี่ยจะออกไปแล้วเนี่ย ดูในบ้านได้ปะเนี่ย ดูในบ้านได้ปะเนี่ย ไม่ดูดมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้ยจะตายลงแดงแล้ว เท่าไหร่ห้าพันนะ อ๋อห้าพันห้าห้าสิบได้ไหม เดี๋ยวนี่ออกไปแป๊บนึงเนี่ยกำลังจะเสร็จแล้วกำลังปิดประตูแล้ว เดี๋ยวใกล้ๆถึงเดี๋ยวโทรไปหาก็ได้
หัวสอง
ตามเข้ามาเลยตามเข้ามาเลย
อ่ากำลังตามเข้าไป
เข้าไป
เข้าไปเลย
เข้าไปดิเข้าไปเลย
เร็วเร็วเร็วไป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 
เอาเลยตำรวจตำรวจตำรวจ เดี๋ยวมือไว้
ไอ้ตั้งคอยมาแต่มาฆ่ามัน
เข้าไปเข้าไปให้เข้าไปก่อน
ไม่ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าไป เข้าไปดิเฮ้ย
มันทำ
อย่าอย่า
ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือ
มือไป
ห้ามมันทำไม
ความหน้าไป
ปั๊มหน้าไปมึงปั๊มหน้าไป ปั๊มหน้าไปมึงปั๊มหน้าไปแม่เตะคนก็ลุงกูเอาไว้ กูไหวหมอบไปไง
เนี่ยพร้อมนี่อันนี้คือยาที่ล่อซื้อ ยาที่เราล่อซื้อมัน ดูของกลางอ่ามีที่ตัวอีกเอออันนี้ครอบครองอันนี้ของไอ้นี่
หัวเท่ามา
จากการค้ายาเสพติดทั้งหมด คนที่ในแปดริ้วมึงจะขายยาเสพติดได้อะ
พวกโทรศัพท์พวกอะไรอ่ะ หาถุงอ่ะ
เอาถุงไอ้ใส่ของมันเรียบร้อยเดี๋ยวยึด
ถุงมาใบหนึ่ง
ยึดของทุกอย่างได้จากการค้ายาเสพติดทั้งหมด ขายกัญชาเสียค่าปรับอ่ะ ฮะ
ครับเป็น <coughs> บางช่วงบางตอนนะฮะคุณเสกชัยและท่านผู้ชมครับที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราใช้นโยบายในเรื่องของเอาชุมชนมาเป็นหลัก หลังจากที่มีจับจับกุมได้นะครับก็ตั้งแต่ผู้เสพผู้ขายจนกระทั่งไปเอเย่นแต่ว่าที่น่าสนใจคุณเสกชัยมีน้องอยู่คนหนึ่งอายุ สิบสี่ ปีนะอยู่ในกลุ่มของผู้ต้องหาเนี่ยเล่าให้กับตำรวจฟังบอกว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากที่จะค้ายาหรอกแต่ว่าขัดพ่อกับขัดแม่ไม่ได้นะครับซึ่งก็เป็นเครือข่ายนะครับครอบครัวในการที่จะ ค้าขายยาเสพติดนะฮะซึ่งชุดปราบปรามยาเสพติดภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้เน้นมาที่ชุมชนโดยเฉพาะชุมชนหลอดวังกุ้งที่ การปราบปรามดูเหมือนว่าจะยุ่งยากแล้วก็เป็นอุปสรรคมากพอสมควรเหมือนกันนะครับอืม
ครับ ก็ต้องชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดปราบปราม
ครับ
ยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะฮะที่เอาจริงเอาจังในการปราบปรามยาเสพติดแต่ว่าก็ไม่หมดนะคุณสุชาติก็ยังมีอยู่หลงเหลือแล้วก็ยังมีนักค้านักเสพอีกเยอะมากนะฮะ
ครับ ครับอย่างน้อยๆก็
ตำรวจทุกพื้นที่ก็ควรเอาจริงเอาจังในการกวาดล้างให้หมดไปนะครับ
ไม่ ไม่หมดไปให้มันเบาบางลงมาบ้างก็ดีนะฮะซึ่งผู้สื่อข่าว
ครับ
Komchadluek tv นะฮะคุณธนภัทรเจียสถิตได้ไปสอบถามนโยบายเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราพลตำรวจตรีเชิดชายเสขนันท์ครับ
ติดเนี่ย ผมถือว่าเอ่อเป็นเรื่องสำคัญนะฮะนะฮะเป็นนโยบายของชาติอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นและในชุมชนต่างๆเนี่ยผมเน้นนะครับผมเน้นไปเลยว่า เอ่อเราไม่จำเป็นต้องไปจับ รายใหญ่ให้ได้เป็นล้านล้านแสนแสนเม็ด แต่ว่าในชุมชนจะมีคนขายอยู่เพราะฉะนั้นผมถือว่า ให้เราไปปัดกวาดบ้านคือไปจับในชุมชนไอ้คนที่ขายอยู่ในชุมชนเนี่ยให้ได้ซะก่อนนะครับพอได้แล้วก็ขยายผลให้ได้ขยายผลได้ ขยายเครือข่ายได้นะครับยึดทรัพย์ได้นะครับนี่ก็ถือเป็นความสำเร็จแล้วอย่างน้อยๆประชาชนที่อยู่ในชุมชนเขาก็จะมีความสุขขึ้นนะครับนะฮะดีกว่าดีกว่าที่เราไปจับ ไปล่อซื้อชุดใหญ่ๆนะฮะเราทำให้ให้ในชุมชนเขาเรียบร้อยซะก่อนดีที่สุดครับผมก็เน้นเป็นนโยบายนี้นะครับ คิดว่าถ้าเราสามารถที่จะ ทำลายเครือข่าย ในในชุมชนต่างๆได้เยอะนะฮะแล้วก็เอาผู้เสพ ต่างๆมาบำบัดซะนะครับก็ก็จะทำให้สถานการณ์ ดีขึ้นนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น
ครับเป็นนโยบายของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพลตำรวจตรีเชิดชายเสขนันท์
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเร่งปราบปรามจับกลุ่มแต่ว่าก็คงจะไม่หมดไปฮะคุณเสกชัยลดน้อยลงก็ยังดีเรื่องของยาเสพติดเยอะมากนี่ขนาดทั้งชุมชนหนีลงน้ำไล่เข้าไปในบ้านโอ้ยตายตาย
ครับ ครับ
ยาเสพติดนี่มันเยอะจริงๆเอาไปข่าวดีกันก่อนไหมฮะท่านผู้ชม
ข่าวดีเมื่อวานเมื่อวานแจกไปหนึ่งตัวตัวที่สองใช่ไหมคุณสุชาติเสื้อ
ครับ อ้าว คุณ ครับคุณวิชัย
คุณวิชัยที่
ที่หนองจอกเดี๋ยวจะทวงว่าเอ๊ะสัปดาห์นี้
กลับ
หลังจากที่ถูกทายปัญหาถูกแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ว่าพิธีกรของรายการสายตรวจระวังภัยมีทั้งหมดกี่ท่านนะครับทั้งหมดในหกคน
กลับ
นะที่ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะบางวันเจอหน้าคนแก่บางวันเจอหน้าเด็กๆหรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยนะฮะ
กลับ
ก็เป็นดาวรุ่งของทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นวันนี้มีอีกตัวหนึ่งเยอะเลยทั้งหมดนะฮะมีประจายเป็นที่มอบไปแล้ว
ว่าอ่าสองตัวสองตัวแต่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการจัดส่งไปให้กับผู้ที่ตอบถูก
สองตัว ครับ ครับครับ
ก็เหลืออยู่สามตัววันนี้วันนี้ตัวที่สาม
อ่าสามตัวตัวที่สาม
ตัวที่สามวันนี้นะครับ
ครับท่านผู้ชมติดตามดีๆนะเอาไว้ในช่วงที่สองให้ท่านผู้ชมได้ทายนะครับว่า คำถามจะเป็นอะไรนะติดตามรายการสายตรวจระวังภัยวันนี้
ครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะรู้แล้วก็ทายถูกนะฮะเอาเฉพาะสายแรกสายเดียวตัวเดียวนะฮะ
สายแรก ช่วงที่สองคือเบรกเข้ามา
ครับช่วงต้นเลยช่วงต้นเลย
คือเข้ามาเข้ามาช่วงต้นเลยแล้วคุณสุชาติก็จะถามคำถามว่าคำถามคืออะไรแล้วก็จะสายแรกก็จะมอบเสื้อให้
ครับ มอบเสื้อให้นะครับถ้าอยู่ที่จังหวัดอุดรศรีสะเกษหรือว่าที่จังหวัดชุมพรภูเก็ตนะฮะที่ติดตามรายการสายตรวจระวังภัยหรือที่จังหวัดเชียงรายนะครับเชียงรายนี่ไม่อายใช่ไหมฮะมีท่านผู้ชมที่ติดตามรายการสายตรวจประจำคงทายครับส่ง
ครับ ครับ
ทายเข้ามาถ้าถูกเดี๋ยวให้คุณเสกชัยขึ้นรถหรือขึ้นเครื่องฮะ
ได้ขึ้นเครื่องดีกว่าคุณสุชาติเดี๋ยวคุณสุชาติออกค่าตั๋วให้เดี๋ยวผมนำไปส่งให้กับท่านผู้ชมถึงถึงสถานที่เลย
ขึ้นเครื่องนะ <laughs> ไปส่งทางท่านผู้ชมได้ครับ อ่ะไปเรื่องของโจรชิงทรัพย์ร้านทองกันบ้างนะครับท่านผู้ชมเกิดขึ้นอีกครับเมื่อวานนี้ที่จังหวัดลำพูนนะคุณเสกชัยครับ
ครับ ครับ ที่จังหวัดลำพูนเมื่อวานที่เกิดเหตุคนร้ายเข้าไปชิงทรัพย์ที่ ร้านทองเยาวราชสาขาป่าซางอยู่บ้านป่าซางนะครับโดยคนร้ายได้ทองรูปพรรณไปทั้งหมดสี่สิบห้าบาทนะครับรวมแล้วก็ หนึ่งแสน บาทซึ่งขณะนี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถที่จะติดตามจับกุมคนร้ายไว้ได้นะครับแต่ว่าในวันนี้ก็มีความคืบหน้านะครับในขณะที่ทางวันนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอก เอกอังสนานนท์ก็ลงไปตรวจสอบที่บริเวณร้านทองดังกล่าวนะครับพร้อมทั้งมีการกำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะครับซึ่งจากแนวทางการสืบสวนและสอบสวนนะครับตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พอที่จะรู้เบาะแสของคนร้ายบ้างแล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการกำชับแล้วก็เน้นย้ำนะครับให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ยถือเป็นแนวทางการปฏิบัติเลยนะครับในการป้องกันการโจรกรรมร้านทองร้านสะดวกซื้อในจุดเสี่ยงทั้งหมด ยี่สิบ จุดในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งสำหรับร้านทองก็มีทั้งหมด หก ร้านแล้วก็มีการแนะนำนะครับให้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดติดลูกกรงเพื่อป้องกันความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับ โดยการสอบสวนคนร้ายวันนี้นะครับความคืบหน้าก็คือว่าเจ้าที่ตำรวจก็มีการเก็บลายนิ้วมือแฝงทั้งภาพวงจรปิดในร้านแล้วก็ของเทศบาลตำบลป่าซางนะครับเพื่อที่จะให้ฝ่ายสืบสวนเร่งคลี่คลายคดีนี้แล้วก็การในการติดตามจับกุมคนร้ายครับ
ครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่านผู้ชมเพราะว่าคนร้ายนี่ใช้ปฏิบัติการเรียกแยบยลพอสมควรเพราะว่า
ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านทองแห่งนี้นะฮะเขาจะเขาใส่หน้ากากผี
ครับ
ไม่พอคุณเสกชัยสวมหมวกกันน็อกเข้าไปด้วยนะครับวันนี้คุณอรพีนามสมมุติแล้วกันนะครับเป็นชาวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยความตื่นเต้นเลยฮะเพราะว่าในช่วงที่เข้าไปที่ร้านทองแห่งนี้ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยใส่หน้ากากผีสวมหมวกกันน็อกเข้าไปใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ครับ
นาทีหนึ่งนะฮะก็ได้ทองคำไปทั้งหมด สี่สิบห้า บาทนะครับ เรื่องของมาตรการในการป้องกันร้านทองร้านสะดวกซื้อธนาคารคุณเสกชัย เคยไปสัมภาษณ์ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ก็บอกว่าก็ยอมรับนะว่ากำลังตำรวจในเจ้าหน้าที่มีน้อย ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการและไม่ว่าจะเป็นร้านทองร้านสะดวกซื้อหรือธนาคาร
ครับ
จะติดตั้งกล้องวงจรปิด มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มีประตูสองชั้นหรือไม่ บางธนาคารนะครับ บางธนาคารนี่เขาเขาบอกว่าอยากจะให้แจ้งนะฮะจ้างว่าจ้างเนี่ยรปภเข้ามาดูแลรักษาความปลอดภัยด้วย เพราะมีอยู่ธนาคารอย่างเดียวคุณเสกชัยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ครับ
นะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเดี๋ยวจะนัดหารือขอความร่วมมือหน่อยนะครับร้านสะดวกซื้อร้านทองธนา